ฟังด่วนงานเข้าทีมชาติไทยอาจจะไม่ได้แข่งกับรัสเซีย ขณะที่แฟนบอลเวียดนามด่ายับรับอายสุดๆ สนามมีดิงสเตเดียมโคตรแย่ ด้านแฟนบอลไทยพอใจทำงานสมาคมยุคมาดามแป้งโพชี้ชัด เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ตอนนี้กำลังเตรียมทีมอย่างเข้มข้น เพื่อจะลงอุ่นเครื่องในช่วง FIFA Day ในรายการ LP Bank Cup 2024 ที่เวียดนามนะครับ โดยทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะเจอกับรัสเซียในวันที่ 7 กันยายนนี้เวลา 2 ทุ่มที่สนามมีดิงสเตเดียมถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ อย่างที่ทราบรายการนี้แข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยเกมแรกนะครับ เป็นเจ้าภาพเวียดนามที่แพ้รัสเซียไปแบบขาดลอย0-3บอกเลยว่าการแข่งขันรายการนี้เกิดดราม่าและก็มีเหตุผลที่อาจจะทำให้ทีมชาติไทยไม่ได้แข่งกับรัสเซียนะครับ เอาดราม่าแรกกันก่อนเป็นดราม่าเรื่องของพื้นสนามมีดิงสเตเดียม ที่เป็นสนามกีฬาแห่งชาติของทางฝั่งเวียดนามเนี่ยที่เขาจะใช้จัด เวลาเวียดนามเล่นในบ้านฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกฟุตบอลรายการสำคัญสำคัญต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าถ้าคุณผู้ชมได้ดูเนี่ยสนามมีดิงสเตเดียมเนี่ยปัญหาของเขาคือเรื่องของพื้นสนามหญ้าครับที่มันไม่เรียบเนียนมันดูขรุขระและไม่เหมาะกับการเป็นสเตเดียมที่จะใช้แข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือฟุตบอลที่มันเป็นรายการระดับเอเชียเลยนะครับโอ้โหทำให้ล่าสุดเนี่ยเวียดนามเองก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากสภาพสนามมันแย่มากๆใช่ไหมไอช็อตที่ดังวันลำเตะบอลวืดเนี่ยบอลมันกระดอนแล้วก็เข้าประตูไปเลยนะครับนี่ก็เป็นช็อตที่แบบโอ้โหเล่นเอาแฟนบอลเวียดนามก็ด่าดังวันลำแต่นอกจากด่าดังวันลำเนี่ยแฟนบอลเวียดนามเนี่ยยังตำหนิสนามของตัวเองนะครับก็คือสนามมีดิงสเตเดียมเนี่ยเพราะถ้าใครดูจริงๆเนี่ยสนามแห่งนี้ถูกวิจารณ์อยู่เสมอเพราะว่าสภาพสนามมันไม่ดีสนามมันแบบโอ้โห แทบจะไม่ได้มาตรฐานเลยอ่ะโดยล่าสุดเนี่ยเป็น Next Sport สื่อดังของเวียดนามนะครับได้เผยแพร่เขาบอกว่าสนามมีดิงตอนนี้ สภาพหญ้าเป็นกระจุกไม่เรียบเนียนแล้วก็พื้นที่ขรุขระ หลังจากนั้นก็มีแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวน มากๆเลยเขาบอกว่าเข้าใจเลยว่าทำไมทางวันลำเตะบอลวืดเพราะบอลกระดอนหนีเท้าจนเสียประตูที่2นอกจากนี้บอกว่าสนามมีดินเนี่ย ก็ต้องยอมแล้วว่าเหมือนทุ่งนามากกว่าจะเป็นสนามฟุตบอลอันนี้เป็นแฟนบอลเวียดนามบอกเองนะครับ แต่ก็จริงนะคือพื้นสนามไม่ได้จริงอันนี้เป็นสิ่งที่รัสเซียเขาระวังมากรวมไปถึงทีมชาติไทยอีชิก็กำชับนักเตะไปเหมือนกันนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ เหลือจะเชื่อนะครับสนามแห่งเป็นสนามเบอร์หนึ่งของเวียดนามแต่หญ้าไม่ดีเนี่ยโอ้นี้เวียดนามต้องไปปรับปรุงเพราะตอนนี้แฟนบอลเวียดนามนอกจากด่าแล้วก็ยอมรับว่าอายมากๆเมื่อเจอรัสเซียมาอุ่นเครื่องเจอไทยมาอุ่นเครื่องแต่สนามไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขเลยนะครับทำเอาเซ็งมากๆนอกจากนี้มีเรื่องที่น่าห่วงสำหรับทีมชาติไทยอีกหนึ่งเรื่องถ้าใครสังเกตนะครับในเกมล่าสุดที่เวียดนามเจอรัสเซียเนี่ยปรากฏว่าแฟนบอลเข้ามากันน้อยมากนะคุณผู้ชม เหตุผลเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือแฟนบอลเวียดนามเป็นกังวลเพราะตอนนี้ ที่เวียดนามเขามีพายุไต้ฝุ่นยางงิ กำลังจะขึ้นฝั่งทำให้แฟนบอลเนี่ยไม่กล้าไปดูบอลที่สนามเพราะกลัวฝนตกหนัก และล่าสุดคุณผู้ชมมีรายงานออกมานะครับว่า ตอนนี้ พายุไต้ฝุ่นยางิเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เวียดนามโดยในวันนี้เนี่ยจะขึ้นมาในช่วงเย็นเขาคาดการณ์กันว่าฝนจะตกหนักมีโอกาสน้ำท่วมเลยนะเขาบอกเป็นพายุที่หนักมากซึ่งทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาคือเป็นห่วงพายุลูกนี้มากล่าสุดนะครับเวียดนามถึงกับประกาศปิดสนามบินฮานอย ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 1 ทุ่มเพื่อรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติในครั้งนี้ สิ่งที่น่าห่วงคือไอเกมที่ไทยจะเจอกับรัสเซียในเกมอุ่นเครื่อง LP Bank Cup 2024 เนี่ย ถ้าเกิดพายุเข้าแล้วฝนมันตกหนักพร้อมกับสนามมีดินสเตเดียมสนามรังเหย้าของเวียดนามที่มาตรฐานไม่ได้น้ำท่วมแน่นอนและไม่สามารถแข่งขันได้แน่ๆเรื่องนี้นะครับเป็นทางฝั่งของเลขาสมาคมฟุตบอลรัสเซียอย่างมักซิมมิโตฟานอฟออกมาประกาศเลยนะครับว่าถ้าเกิดสภาพอากาศ ไม่เอื้อต่อการลงแข่ง สนามแย่น้ำท่วมหรือฝนตกลงมา กระหน่ำ เกมนี้จะถูกยกเลิกโดยไม่มีข้อแม้และนักเตะรัสเซียจะไม่ลงแข่งขันจะเดินทางกลับโรงแรมทันทีเพื่อรอเวลาบินกลับบ้านเพราะฉะนั้นจุดนี้แฟนบอลชาวไทยต้องภาวนาเลยต้องลุ้นกันว่าในวันที่ 7 กันยายนหรือวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลาที่แข่งอย่าให้ฝนตกหนักและอย่าให้น้ำท่วมต่างๆไม่นั้นเนี่ยเกมที่ไทยเจอกับรัสเซียอาจจะถูกยกเลิกนะครับเพราะรัสเซียจะไม่แข่งกับเกมเกมนี้เลย โอ้โหเดี๋ยวรอดูถ้าเกิดไม่ได้แข่งจริงนี่มีผลกระทบต่อทีมชาติไทยอย่างมากนะถ้าเกิดฟีฟ่าเดย์เนี่ยเราอาจจะได้เล่นเกมเดียวนะเจอเวียดนาม แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะพายุไต้ฝุ่นยางงีก็เข้ามาหนักมากแล้วอย่างที่บอกว่า สนามเขาก็ระบายน้ำไม่ดีหญ้าเขายังขรุขระเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องของฝนตกมาแรงๆเนี่ยน้ำท่วมแน่นอนเพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยลุ้นกันนะครับเดี๋ยวรอดูเลยพรุ่งนี้จะแข่งได้หรือเปล่าโอ้โหมีเรื่องให้อีชิอิและก็นักเตะไทยปวดหัวเลยนะครับในการไปแข่งขันเวียดนามทำเอาแฟนบอลเวียดนามก็ปวดหัวเหมือนกันก็ติดตามแล้วกันนะครับว่าเราจะได้แข่งหรือเปล่าและจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเพราะรัสเซียออกมาเปิดแบบนี้แล้ว เดี๋ยวรอดูนะ แต่คือพอไปแข่งแล้วนะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ก็อยากให้ลงแข่งขันแฟนบอลชาวไทยก็รอติดตามอยู่แต่เรื่องของฟ้าฝนเรื่องของธรรมชาติแบบนี้เราก็ไม่สามารถไอ้นี้ได้ด้วยแหละอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันวันต่อวันแล้วกันวันนี้ไม่เป็นไรแต่วันพรุ่งนี้ขออย่าตกหนักแล้วอยากให้สภาพสนามอ่ะมันพร้อมแข่งขันนะครับแต่ถ้าเกิดมันแข่งไม่ได้ก็เข้าใจนะก็ต้องเซฟนักเตะด้วย อาจจะเจ็บได้ แล้วอย่างที่บอกว่าเป็น FIFA Day อุ่นเครื่องที่มันไม่ได้แบบเป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการด้วยอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวมีข่าวอะไรจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันต่อนะครับจากนั้นเนี่ยขอขยับไปพูดถึงเรื่องของแฟนบอลชาวไทยล่าสุดนะครับเป็น KBU Sport Poll ของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเนี่ยเขาไปเผยแพร่ ผลการสำรวจความคิดเห็น 6 เดือนกับผลงานสมาคมกีฬาฟุตบอลยุคใหม่ภายใต้การนำของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ KBU Sport Poll เขาก็ทำอยู่บ่อยๆนะเกี่ยวกับเรื่องราวของฟุตบอลไทย ปรากฏว่าผลโพลออกมาแล้วนะครับ แฟนบอลส่วนใหญ่ร้อยละ 44.80 พึงพอใจระดับมาก ร้อยละ 29.90 พึงพอใจระดับปานกลาง 14.90 พึงพอใจระดับมากที่สุดนะครับส่วนร้อยละ 1.40 พึงพอใจระดับน้อยที่สุด โอ้โหเท่ากับว่า แฟนบอลเนี่ยพอใจการทำงานสมาคมยุคมาดามแป้งนะครับร้อยละ 44.80 คือพอใจระดับมากเลย เขาบอกว่าส่วนผลงานที่เข้าตาภายใต้การทำงานของสมาคมยุคมาดามแป้งเนี่ย แฟนบอลก็โหวตบอกว่า ความมุ่งมั่นตั้งใจของนายกสมาคมคือสิ่งที่ชนะใจร้อยละ 27.80 ขณะที่การเตรียมพัฒนาและยกระดับไทยลีกก็ร้อยละ 25.40 ส่วนเรื่องที่ น้อยสุดคือการสื่อสารและสร้างภาพลักษณ์องค์กรก็บอกว่า 7.30 ขณะที่ความคาดหวังที่มีต่อการพัฒนาฟุตบอลไทย ร้อยละ 28.60 เนี่ยแฟนบอลไทยอยากเห็นการวางรากฐานและโครงสร้างการพัฒนาระดับเยาวชนนี่คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดไม่ว่าจะไปถามใครจะพูดเรื่องนี้แฟนบอลไทยก็รู้คนในวงการฟุตบอลไทยก็รู้ก็ฝากสมาคมยุคมาดามแป้งเนี่ย ช่วยแบบ ตั้งแบบโฟกัสกับการพัฒนารากฐานเยาวชนผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยมันจะต่อยอดให้กับทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตแน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้นำข่าวสารมาฝากกันเป็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าสรุปแล้วไทยเจอกับรัสเซียเนี่ยมันจะแข่งขันได้หรือเปล่านะเพราะว่าเรื่องของพายุก็น่ากลัวแล้วก็อันตรายสุดๆเลยนะช่วงนี้ ฝนก็ตกแล้วก็ เวียดนามนี่เจอพายุนี้น่าจะโดนหนัก อ่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวก็จะเกาะติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยให้คุณผู้ชมได้ ติดตามกันตลอดทั้งคลิปรวมไปถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 18 ทีมสุดท้ายต้องซุยก็จะอัดคลิปพูดคุยกันกับคู่ที่น่าสนใจนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ